แถวหน้าอก แถวต้นคอด้านหลัง หรือว่าแถวแขนขามีสิวให้เห็น ถามคนไข้ว่าเคยเป็นสิวไหมคนไข้บอกไม่เคยเป็นสิวบางทีคนไข้ก็ไม่รู้จักนะครับเมื่อสิวที่อยู่ที่ตำแหน่งอื่นนอกจากที่ใบหน้า ก็ไม่คิดว่าอันนั้นคือสิวนะฮะ ดังนั้น เท่าที่ประสบการณ์ที่ผมตรวจ ดูแลคนไข้มานะครับ ผมไม่เคยคิดว่าคนไข้คนใด หายขาด คือ ไม่มีสิวเลย ในสายตาของผมยังไงผมก็หาได้มาเม็ดสองเม็ดยังไงต้องหาเจอ คนที่ไม่มีสิวที่หน้าเมื่อผมดูที่ศีรษะผมก็เจอสิว ดูที่ท้ายทอยเจอสิว ไหล่ เจอสิว แผงหน้าอกเจอสิวหลังเจอสิวนะครับ หรือแม้แต่แขนขาเจอสิวนะฮะ บางคน เป็นสิวในร่มผ้ามาปรึกษาว่ามันเป็นตุ่มอะไรกันแน่ ตรวจไปตรวจมาเป็นสิวแม้แต่ที่บริเวณก้นก็เป็นสิวนะครับ ไม่เว้นนะฮะเป็นได้หมดแม้แต่ในร่มผ้า และเมื่อผมรักษาคนไข้ไปแล้วนะครับ คนไข้พึงพอใจในการรักษาคิดว่าหายดีแล้วหยุดทุกอย่างหมดนะฮะ ลดยาทา แม้แต่ ในบางรายหยุดทายาแต่ผมบอกว่าให้ทาต่อนะครับเพราะผมยังเห็นสิวอยู่แต่คนไข้บอกว่าไม่มีแล้วหายแล้วขี้เกียจทาเลิกแล้ว มันก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน แม้แต่เคสเหล่านี้นะครับผมก็ยังเห็นว่ามีสิวอยู่ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมในการรักษาสิวจึงไม่ใช่ รักษาให้หายขาดหรือไม่มีสิวขึ้นเลยสักเม็ดผมต้องตั้งเป้าหมายนะ เพราะว่าเวลาผมตรวจละเอียดผมจะเจอทุกครั้งทุกคน นะฮะจากสถิติ คนที่ไม่เคยเป็นสิวเลย ไม่เคยเป็นเลยตลอดชีวิต มีไม่ถึง 2-3% นะครับน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำไปไม่ถึงนะฮะอย่างน้อยก็ต้องเคยมีสิวมาบ้างมีร่องรอยของการเป็นสิวมาบ้าง นะฮะมีสิวอุดตันหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ทีนี้เป้าหมายที่ผมตั้งในการรักษาก็คือว่า 1. รักษาไปแล้ว สามารถควบคุมสิวที่รุนแรงที่สร้างปัญหาอยู่ได้ กำลังมันอยู่ คนไข้มีความรู้ พอที่จะไปดูแลตัวเองต่อได้เมื่อจบคอร์สของการรักษา เน้นให้คนไข้แค่ ทายา ซึ่งเป็นยาภายนอกสามารถใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานๆได้ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียง เมื่อคนไข้เกิดปัญหาก็หยิบยามาทาเล็กๆน้อยๆก็หายไปจะได้ไม่ก่อปัญหาระยะยาวต่อนะฮะไม่งั้นการรักษาก็จะ มากมายขึ้นไปกว่านั้นนะครับ อันที่สอง หากคนไข้ที่เป็นรุนแรง มาหาผมนะครับสิ่งที่ผมทำอันดับแรกก็คือ ต้องทำให้มันหยุด เร็วที่สุด นับเป็นวันเลยก็ว่าได้ ถ้าอักเสบรุนแรงอยู่ต้องให้มันหยุดการอักเสบรุนแรงเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นจะใช้ทุกวิธีทางในการทำให้มันหยุดให้เร็วที่สุด ในกรณีที่ประเมินว่า เม็ดสิววันนั้นน่ะมีหนองเยอะ มีภาวะการเชื่อมต่อเป็นท่อ การอักเสบที่ลุกลามเป็นบริเวณกว้าง เพราะว่า ถ้าเราหยุดสิวได้เร็วที่สุดในช่วงนั้นนะครับเป็นโอกาสทองของท่าน รอยหลุมที่จะตามมาเมื่อหายแล้วรอยแผลเป็นนูนที่จะตามมาเมื่อหายแล้วจะน้อยตามไปด้วยหรือไม่มีนะฮะแต่ถ้าเรามัวแต่ ลังๆรอๆอยู่ในขั้นตอน ที่สิวกำลังเห่อรุนแรงและมีตุ่มหนองนั่นนะ ลังๆรอๆรักษาเต็มที่บ้างไม่เต็มที่บ้าง อย่างนั้น ทำให้การหายช้าลงผล คนไข้ก็จะได้ แผลเป็น รอยนูนหรือว่ารอยหลุมแล้วต้องมารักษากันอีกภายหลังนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวแนะนำเรื่องยานิดหนึ่งนะครับพอดี จากประสบการณ์ในการรักษาสิวมานะครับ ก็ได้คิดค้นยาขึ้นมาตัวหนึ่งนะเป็นยาทาภายนอกที่ใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับสามารถใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆได้ แต่ต้องอ่านใบแนะนำให้ดีนะครับไม่งั้นจะเกิดการระคายเคืองขึ้นได้ให้ใช้ตามที่แนะนำเท่านั้น อย่าใช้นอกเหนือจากนั้นนะครับ ยาตัวนี้เนี่ย ได้เอามาทดลองใช้ในคลินิกนะครับเปรียบเทียบกับยาที่เคยใช้อยู่เดิมเมื่อก่อนผมใช้ตัวละลายสิวทาก่อนล้างหน้า แล้วก็ตัวเจลฆ่าเชื้อสิวทาหลังล้างหน้านะครับร่วมกับการรักษาวิธีอื่น แต่ผมเห็นว่าผลการรักษาในการทายานั้นอ่ะมันไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับผมนะฮะ ผมจึงมองหายาตัวอื่นแล้วก็ได้ทดลอง ก็ หลายปีครับใช้เวลาหลายปีทดลองเก็บข้อมูลเปรียบเทียบ ปรากฏว่า ผลดีครับประสิทธิภาพดีในการรักษาให้ผลการรักษาที่เร็วกว่าเดิม และก็แน่นอนกว่าเดิมนะฮะ ระยะหลัง ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วเหมือนกันผมจึงเปลี่ยนมาใช้ยา ตัวที่คิดขึ้นเองนี่ครับ และแทบจะไม่ได้ใช้ตัวละลายสิวกับตัวเจลฆ่าเชื้อสิวอีกเลยนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับลองเอาไปใช้ดูได้มีปัญหายังไงก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ หวังว่าความรู้ที่ให้ในวันนี้คงเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนนะครับที่เป็นสิวอยู่นะฮะถ้าท่านชอบ คลิปวิดีโอวันนี้ก็กดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็อยากให้เพื่อน ได้มีความรู้ด้วยก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้า ถ้าท่านมีคำถามอะไรก็ให้ถามเข้ามาใน Facebook นะครับผมก็จะ มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ